สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลูกของปุ๋ยลาร่าชื่อเล่นชื่อเล่นยาย่าเป็นโรคลูคีเมีย มะเร็งในเม็ดเลือดประเภทที่ร้ายแรง ตอนนี้ลาร่าอยู่ที่โรงพยาบาลที่อังกฤษ เพราะบ้านเราอยู่ที่นี่ ลาร่ากำลังทำคีโมอยู่ และต้องได้ stem cell transplant เพื่อที่จะมีชีวิตต่อไปได้ ในเมื่อลาร่าเป็นลูกครึ่งไทยอิตาเลียน การที่จะหา genetic match ที่เข้ากับลาร่าได้ มันยากมากๆ ใน Donor Bank รอบโลกมีแค่ สามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่เป็นลูกครึ่งทั่วไป แถมคนที่จะเป็นไทยฝรั่งอย่างลาร่าก็ยิ่งน้อยลงไปอีก เดี๋ยวนี้การที่จะให้ stem cell ให้คนอื่น ไม่อันตรายต่อสุขภาพคนให้
ลาร่าเป็นพี่สาวผม ผมเสียใจที่สุดที่ test ของผมไม่ match และผมไม่สามารถช่วยพี่สาวได้ ผมขอให้ลูกครึ่งอย่างผมไป test ถ้าใคร match กับพี่สาวผม หรือคนอื่นที่รอ transplant อยู่ คนนั้นก็จะมีโอกาสช่วยชีวิตคน
ผมสเตฟานโนเป็นพ่อของลาร่าเคยเป็นอาจารย์วิทยาศาสตร์อยู่ที่มหิดลแต่สอนภาษาอังกฤษมันเป็นที่รู้กันว่าเดี๋ยวนี้การรักษามะเร็งในเลือดต้องใช้ stem cell เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากที่หลายคนไปทำ genetic test ผมเคยทำ genetic test ยี่สิบปีที่แล้ว แต่ยังไม่มีโอกาสให้ stem cell คนอื่น เวลาผมอยู่ที่เมืองไทยได้เห็นน้ำใจของคนไทย เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนไปทำ genetic test ไม่ใช่สำหรับลาร่าเท่านั้น แต่สำหรับทุกคนที่อาจจะเป็นโรคนี้
ขอบคุณ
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 ค่ะ
ครับ
ครับ